สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนจ้ะ มื้อนี้อีนางถือถือกล่องแนวนอนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อีนางเดินทางเข้ามาถึงในวดแล้วพี่น้อง มื้อนี้อากาศหนาวคักจ้ะ อากาศลบสี่องศามื้อนี้ในวด บ่แม่นหิมะสิตกอีกบ่น้อนี่เนาะสิสอบขับรถอาทิตย์หน้านี่ โอ้ย ที่จริงมันเข้าร้อนแล้วเด้ หนาวมากๆเลยค่ะวันนี้ กำลังสิย่างไปเฮ็ดงาน แล้วมื้อนี้อีนางใส่แค่กางเกงเลกกิ้งมาตัวเดียวเด้พี่น้อง <laughs> ปกติใส่กางเกงวอร์ม แต่มื้อนี้มีแดด แดดออกตะเวนเยอะ <coughs> โอ้ยลมพี่น้องค่ะ หนาว ย่างไปเฮ็ดงานกันเนาะค่ะเนาะชีวิตนี้มีแต่งานจ้ะพี่น้อง อีนางนี่ มีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือ อีนางบ่มีลูกเนาะจ้ะเนาะ อีนางบ่มีลูก อีนางถึงสามารถที่จะ เฮ็ดงาน หลายได้ จะเข้างานเวลาใดเอ่อจะเฮ็ด ตั้งแต่จักโมงก็ได้ แล้วก็จะเลิกงานจักโมงก็ได้ จะเฮ็ดจักที่ก็ได้ เพราะว่าอีนางบ่มีลูก พอส่วนพ่อใหญ่นั่น เพิ่นดูแลเจ้าของได้จ้ะ โอ้ยอีนางตากแดดก่อนย่างตากแดดก่อนพี่น้องหนาว โอ้ย หนาวคัก เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะ มีแดดเด้แต่ว่าหนาวมากๆเลย มีลบลบสี่องศาแถมมีลมพร้อม นั่นแหละพี่น้อง อีนางก็เลยสามารถที่จะเฮ็ดงานได้ได้เยอะ ข้อได้เปรียบกว่าคนอื่นเขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เพราะว่า คนที่มีลูกอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่กฎหมายเขาก็คือ จะต้องดูแลลูก จนกว่าลูกจะอายุครบขวบหนึ่ง สมมุติว่าผู้ใดที่มีงานเฮ็ดจั่งซี้น่ะ ต้องลาคลอดแม่นบ่ ได้จนกว่าแล้วก็จะต้องอยู่เลี้ยงลูกระหว่างอ่า พ่อกับแม่นี่ต้องสลับกันหยุด ยังเมื่อย <laughs> นั่นแหละจนลูกอายุครบขวบหนึ่ง ถึงจะเอาลูกเข้าบ้านอาหาเกนได้บ้านอาหาเกนก็คือเหมือนเหมือน สถานที่รับเลี้ยงเด็กเด็กน้อยนั่นน่ะพี่น้องรับฝากเองประมาณนี้แหละ แต่ตรงนี้นี่พ่อแม่จะต้องจ่ายเงินเองเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่นี่ลูกอายุครบขวบหนึ่งเขาก็เอาลูกไปฝากแล้วเพราะว่าเขาต้องเฮ็ดงาน แล้วก็จะกลับมาเฮ็ดงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบ่ได้เด้คนคนเป็นแม่น่ะจะต้องเฮ็ดแค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณจะต้องกลับไปดูแลลูกเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าจะต้องไปส่งลูกที่บ้านอาหาเกนด้วยตัวเอง เสร็จแล้วก็ไปรับด้วยตัวเองจั่งซี้นะพี่น้อง นั่นล่ะ จนกว่าลูกจะเข้าขึ้นปหนึ่งมั้งถึงจะกลับมาเฮ็ดงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อีนางก็บ่แน่ใจเนาะ แต่ว่าตรงนี้อีนางบ่มีลูก อีนางก็เลยแบบว่าสำบายสำบายโตคนเดียวนะ จะเฮ็ดงานหนักส่ำใดก็ได้ จะเฮ็ดงานยาวส่ำใดก็ได้จั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ย หนาว เย็นมือจ่วยๆอยู่พี่น้องเอ้ย มาฮอดร้านละจ้า พี่น้องมื้อนี้อากาศ อากาศข้างนอกอากาศดีนะ แล้วก็รู้สึกว่ามื้อนี้คนจะเยอะมื้อนี้คนเยอะแต่เช้าเลยเนาะค่ะเนาะอาหารก็ออกแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้วันเสาร์ทุกวันเสาร์ส่วนมากแล้วลูกค้าจะเยอะเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็มีบางช่วงที่เงียบ แต่ว่าช่วงนี้นี่จะเข้า påske อาทิตย์หน้า påske ก็คือแบบอ่าเหมือนวันหยุดนักขัตฤกษ์ของประเทศนอร์เวย์นี่แหละค่ะ วันสำคัญของเขาเนาะค่ะเนาะวันหยุด ส่วนมากคนก็จะหยุดงานแล้วก็พาครอบครัวไปท่องไปเที่ยวกันเนาะค่ะเนาะนั่นแหละพี่น้องมื้อนี้อาหารก็ออกพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้จ้าพี่น้องไก่ทอดจ้าพี่น้องคะ นี่เห็นบ่ไก่ทอดกรอบๆปอเปี๊ยะผักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวจ้าพี่น้องค่ะไก่ย่าง กุ้งทอดกับข้าวอาหารมื้อนี้อาหารร้อนมื้อนี้นี่จัดหนักจัดเต็มค่ะพี่น้องต้อนรับลูกค้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็จะหยุดยาวอาทิตย์หน้าค่ะพี่น้องคะ ไอ้นางพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ผักเพิกก็ยังผักผลไม้ก็ยังเต็มตู้เด้อพี่น้องเอ้ยหยุดอาทิตย์หนึ่งฝากมาจับจ่ายใช้สอยกันเด้อพี่น้องเด้อไปเฮ็ดกินวันหยุดกันปาตรงปาร์ตี้เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศข้างนอกมื้อนี้อากาศลบสี่องศาค่ะ แต่ว่ามีแดดแต่เช้าอยู่จ้ะพี่น้อง เลิกเลิกงานกลับมาบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ยุ่งเบิดมื้อเลยค่ะลูกค้าหลายจ้าว่าแล้วว่าวันนี้ต้องลูกค้าหลายคนหลายแต่เช้าแล้วจ้ะมื้อนี้ อีนางก็กลับบ้านตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะแล้วเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่แล้วเบิ่งการ์ตูนจ้ะพี่น้องเปิดโทรทัศน์เสียงดัง ทุ่มหนึ่งยังบ่ทันมืดดอกจ้ะจะเริ่มมืดสองทุ่มกว่านู่นแหละจ้ะพี่น้องค่ะ บ้านอีนางก็จะหกหกจักหน่อยพี่น้องอีนางก็เริ่มเก็บของแล้วเนาะค่ะเนาะกำหนดย้ายเขาวันที่ยี่สิบเดือนนี้แหละเดือนนี้แหละจ้ะแต่ว่า อีนางบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องอีนางเฮ็ดงาน แทบซุมื้อเลยเนาะค่ะเนาะอีนางพอเลิกงานมื้อไหนเลิกงานเร็วกลับมาอย่างมื้อนี้เลิกงานหกโมงกลับมาฮอดบ้านก็ทุ่มหนึ่งจ้ะ กลับมามีเวลาจักหน่อยก็มาเก็บของพี่น้องค่ะนี่เก็บของใส่ลังเอาไว้เนาะค่ะเนาะถึงเวลาก็จะทยอยให้พ่อใหญ่ทยอยขนไปจ้ะขนใส่รถใส่อ่ารถพ่วงแล้วไปเนาะค่ะเนาะ ส่วนพวกตู้ใหญ่ๆที่เป็นตู้ใหญ่ๆเห็นพ่อใหญ่บอกว่าสิจ้างสิไปอ่าเช่ารถหกล้อมาเนาะจ้ะเนาะนี่เห็นบ่ นี่นางก็เก็บเอาไว้แล้วก็เขียนเอาไว้จ้ะพี่น้อง ว่า อันนี้มันอยู่ตู้ไหนตู้ไหนเนาะค่ะเนาะมันจะได้บ่หายาก นี่จ้ะอีนาง เฮ็ดเอาไว้เนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่ข้างบนนี่นางก็เก็บ เก็บเสร็จบ่บ่เสร็จดอกค่ะพี่น้องก็ยังเหลืออยู่นั่นล่ะทยอยเก็บเอาทีละนิดทีละหน่อยจ้ะโอ้ยอีนางเทิงบ้านอีนางก็จะมืดๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะอันนี้ห้องนอนอีนาง <laughs> ห้องนอนอีนาง เห็นบ่พี่น้องอันนี้ฝั่งนี้นางก็ในห้องนอนอีนางนี่ก็เก็บเบิดละค่ะ นี่เก็บออกเบิดละ เห็นบ่ เอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นบ่เอาอันนี้ไป สงสัยบ่แม่นของเราจ้ะ นี่ เตียงนอน เตียงนอนอีนางกับพ่อใหญ่สิบ่ได้เอาไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ้านในบ้านใหม่เขามีเขาเขามีเตียงให้เนาะค่ะ มีเตียงให้มีโซฟาให้ อันนี้ห้องเสื้อผ้าอีนางเก็บเบิดแล้วค่ะ ในตรงในตู้อีนางเก็บออกเบิดละ ตอนแรกอีนางว่าอีนางกับพ่อใหญ่บ่ได้มีเสื้อผ้าหลายเด้พี่น้อง แต่บัดบัดบัดเวลาเก็บสิย้ายบ้านมันมาจากไหนบ่รู้จ้ะ <laughs> นี่เห็นบ่เก็บ เตรียมเอาไว้ ถึงเวลาก็ ค่อยยกไปที่เดียว นี่เก็บออกเบิดละ นี่เนาะจ้ะมีเวลาก็เก็บไปทีละนิดทีละทีละหน่อยพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เสร็จเราก็จะไปกินข้าวกันจ้ะพี่น้องคะ อีนางหิวข้าวละไปหาข้าวกินกัน อีนางว่าสิตำบะกอกินพี่น้องอยากกินตำบะกอแต่ว่าก็โอ๊ยขี้คร้านตำแหม ขี้คร้านตำอีนางเอาข้าวมาแล้วก็มีมีกับข้าวของเมื่อวานนี่ล่ะ ว่าจะกินข้าวแต่ก็อยากกินตำบะกอแหม บ่กินแต่พี่น้องกินข้าวนี่ล่ะ ขี้คร้านตำบะกอเดี๋ยวค่อยตำมื้ออื่น อีนางเอาข้าวมาแล้วก็กับข้าวอีนางเมื่อวานเนี่ย ผัดพริกแกง อุ่นก่อน เอาใส่จานก่อนพี่น้อง โอ้ย เมื่อยมื้ออื่นงานโรงแรมจ้ะมื้ออื่นนี่นางเฮ็ดงานโรงแรมเนาะค่ะเนาะ มีงานก็เฮ็ดเฮ็ดไปพี่น้อง อีนางบ่เคยปฏิเสธงานเด้คันว่าบ่ว่างอีหลี ตอนนี้อีนางมีงานเฮ็ดสามงานจ้ะ แต่ถ้าเกิดมีงานเข้ามาอีกงานที่สี่อีนางก็เลือกที่จะเฮ็ดพี่น้อง โอกาสของคนเฮามันบ่ได้มีบ่อยๆเนาะค่ะเนาะอย่างที่อีนางเคยบอกนั่นล่ะ ในเมื่อช่วงนี้เฮากำลังอ่าเฮ็ดได้อยู่ก็ฟ้าวๆเฮ็ดเอาไปก่อนพี่น้อง อืมผัดพริกแกง โอ้ยถูกใจคักจ้ะนี่ ซื้อซื้อกับข้าวกล่องหนึงนี่กินได้หลายมื้อได้พี่น้องอืมอีนางกินกับข้าวบ่เปลืองเนาะจ้ะ มีแบ่งกินอันนี้ก็กินได้อีกสองเทื่อนี่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวอีนางอุ่นก่อนอุ่น พ่อใหญ่ก็อีนางเอากุ้งมาให้กินจ้ะมื้อนี้ พ่อใหญ่เพิ่นกินกุ้งไปแล้วจ้ะบ่รู้ว่าเราอิ่มหรือเปล่าแต่พ่อใหญ่เพิ่นกินของบ่เรื่องมากจ้ะ <laughs> บ่คืออีนาง <laughs> อีนางกินของเรื่องมากอยู่ <laughs> มามากินข้าวกันจ้ะพี่น้องป้าดอันนี้ก็ตำบักหลายเลยตำส้มตำอีกอยู่ <laughs> มากินข้าวข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยหิวข้าว อืม แซ่บ อืม ไก่เสียบไม้เธอได้ยะเกะ อืม อร่อย อืม แซ่บ อืมพ่อใหญ่เบิ่งการ์ตูนพี่น้อง อืม อืม แซ่บ โอ้ย ตาซ้ายกระตุก อืม ปัง ไปล้างก่อน หลานพ่อใหญ่มาอย่างเนาะ อืมปังพี่น้อง
Ja, visst folk ut og kjøre.
ฮะ
Så er det folk ut og kjøre. Kan lukke igjen dørene.
หวาน
Kjem vi bort her?
อืม ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ยอิ่ม